อย่างปัญหาหมอกควันก็มีขึ้นทุกปีค่ะ มีมาตลอด ด้วยความที่ว่าชุมชนนะคะชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าจะนำเศษกิ่งไม้ที่เขาตัดแต่งเนี่ยไป กำจัดที่ไหน เขาจึงเผาอะค่ะ มันทำให้เกิดหมอกควันไฟป่าตลอดเวลา
นครแห่งชีวิตและความมั่งคั่ง คือวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นเมืองที่ให้ความสุขและชีวิตที่มีคุณค่าให้กับผู้อยู่อาศัยและผู้มาเยือนในฐานะเมืองน่าอยู่และน่าท่องเที่ยวในระดับโลก ด้วยเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีการออกแบบไลฟ์สไตล์ให้อยู่ร่วมกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลายถึงแม้ว่าจะเกิดวัฒนธรรมใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องหากแต่ชาวเชียงใหม่ยังคงยึดถือและรักษาแก่นแท้ของวัฒนธรรมล้านนาเอาไว้เสมอนั่นก็คือวัฒนธรรมที่ผูกติดกับศาสนาและธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงประสบปัญหาที่ต้องเร่งมือในการแก้ไขเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นปัญหาการบริหารจัดการน้ำปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมถึงปัญหายาเสพติดและแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ในของบ้านมันจะรัก เออต่อมาไปไปที่
เพื่อมันเป็นจุดรวมจุดหนึ่งของพี่น้องชาวบ้านของเรา
ด้วยความตระหนักถึงศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนที่เป็นแนวทางในการแก้ไขและป้องกันปัญหาพร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ในระยะยาวดังนั้นกอรมนจังหวัดเชียงใหม่จึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานหลากภาคส่วนเพื่อขับเคลื่อนแนวทางการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยการยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเสริมสร้างโอกาสให้กับคนในท้องถิ่นสามารถพึ่งตนเองได้ภายใต้หลักความพอดี เช่นเดียวกับที่นี่กลุ่มเกษตรก้าวหน้าบ้านใหม่ตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้โดยมีกอรมนจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมบูรณาการพัฒนาครัวเรือนภายใต้โครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมเพื่อให้มีอาหารปลอดภัยสิ่งแวดล้อมมั่นคงเศรษฐกิจมั่งคั่งมีภูมิคุ้มกันพร้อมทั้งสร้างความเชื่อมโยงและสมดุลการพัฒนาที่ยั่งยืน
คือกรมนเนี่ย ผมได้มีโอกาสกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เข้าอบรมที่เทศบาล เปิ้นก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ การประกอบอาชีพ อันดับแรกเปิ้นฮื้อพันธุ์เห็ดมาเนาะฮื้อเจือเห็ดมา อันดับที่สองเปิ้นก็บอกว่าเราต้องการอย่างพ้อง คณะของเราก็ต้องการเกี่ยวกับทางนึ่งทางนึ่งเห็ด เปิ้นก็มาลงทุนให้เราส่วนหนึ่ง ส่งเสริมแล้วก็ นำเอาคณะกรรมการเนี่ยที่เป็นปราชญ์ของชาวบ้านเนี่ยไปเข้าร่วมการอบรมอะไรอย่างต่างๆไล่ความรู้ก็มาเผยแพร่กัน มาคือกับกลุ่มเขาเนี่ยเกาะกลุ่มกันด้วยความรักและความสามัคคีกัน
องค์กรที่สนับสนุนของเราก็มีอ่าพชเนาะมีกศนแล้วก็มีอ่าเกษตรอำเภออย่างเงี้ยเจ้าแล้วก็เทศบาลที่เขาอ่าเจ้าแล้วก็ที่สำคัญก็กอรมนเนาะเจ้าที่ที่อ่าบ่ขาดเนาะจะมาทุกปีทุกปีอะเจ้าเปิ้นก็บ่ลืมเราเราก็อ่าในเมื่อเปิ้นหันความสำคัญเราแล้วเจ้าเราก็อ่ายิ่งมีกำลังใจเนาะที่จะสานต่อ ฮื้อฮื้อมันฮื้อมันดียิ่งๆขึ้นไปอย่างเงี้ยเจ้าจากที่พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นป่ารกร้างเนาะพอเรารวมกลุ่มกันเสร็จมันก็มีความสะอาดมีความน่าอยู่เพิ่มขึ้นแล้วก็จากที่เรามีแค่ผักปลูกกินนะเจ้าเราก็มีโน่นนี่นั่นเข้ามาอย่างเงี้ยเจ้าคือเนี่ยเป็นความภูมิใจเราถึงตั้งคำว่าเกษตรก้าวหน้า
การแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ โดยเฉพาะเชียงใหม่เป็นจังหวัดท่องเที่ยว ผลกระทบ เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจตามมานะครับ เรื่องสุขภาพตามมา ฉะนั้นการประเมินถ้ารวมทั้งภาคเหนือแล้วมันกว่าแสนล้าน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ภาค สาม มอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดทั้ง สิบเจ็ด จังหวัด ร่วมบูรณาการกับส่วนราชการ ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชน เพื่อคิดค้นโมเดลการแก้ปัญหาไฟป่า หมอกควันอย่างยั่งยืน ภายใต้ชื่อว่าโครงการภาคเหนือโมเดล และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการเชียงใหม่โมเดลของจังหวัดเชียงใหม่
วัตถุดิบที่เป็นต้นเหตุของการเผาเนี่ยมันสามารถเอามาใช้เชิงอุตสาหกรรมได้ไหม จึงทราบว่าวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตรเฉพาะแค่สองพืชสามพืชเนี่ยนะฮะมีประมาณถึง เก้าแสน ตันต่อปี แล้วก็ไฟเผาทำให้เกิดความเสียหายมหาศาล ถ้าไม่เผาเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงอุตสาหกรรมเนี่ยผมก็มองว่าเร็วๆไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้าน จึงเป็นที่มาของเชียงใหม่โมเดล ในการนำเอาวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตรได้แก่กิ่งก้านใบลำไยไม้ผลต่างๆ ก็ประมาณ เจ็ดแสน ตันต่อปี เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงส่งให้อุตสาหกรรม เราเรียกว่าศูนย์รับซื้อวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อจะให้เกิดเป็นกลไกตัวกลางระหว่างสวนกับ driver ก็จะตระเวนไปตามสวนไปรับตัดแต่งกิ่ง เสร็จแล้วก็เอากิ่งก้านเหล่านั้นมาส่งที่ศูนย์รับซื้อ ศูนย์รับซื้อก็จะมีหน้าที่สับนะครับ แล้วก็ส่งให้กับอุตสาหกรรม อย่างเช่นโรงไฟฟ้า โรงอบลำไยโรงเซรามิกถัดจากเครื่องมือศูนย์รับซื้อเนี่ยเราเตรียมเครื่องมือภายใต้โครงการเราอีกตัวหนึ่งก็คือโรงเชื้อเพลิงอัดแท่งรองรับอุตสาหกรรมมันข้างหน้ามันก็จะสามารถป้อนอุตสาหกรรมได้
และที่นี่ศูนย์รับซื้อวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร บ้านวังขามป้อม ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ที่วันนี้มีเกษตรกรนำเศษวัสดุเหลือใช้ในแปลงเกษตรมาขายให้กับทางศูนย์ ซึ่งกอรมนจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเกษตรกรในการสร้างคุณค่าและมูลค่าของเศษวัสดุทางการเกษตรที่เหลือใช้ จากที่เคยถูกเผาสร้างมลภาวะทางอากาศเปลี่ยนความคิดด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และยังเสริมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร โดยเศษวัสดุเหลือใช้เหล่านี้จะถูกนำมาเป็นปัจจัยการผลิตพลังงานชีวมวล
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือของจังหวัดครับเพื่อลดการเผาครับชาวบ้านมีรายได้ครับแล้วก็ เศษวัสดุเนี่ยมันมันจะทำ เนี่ยครับรายได้ให้ ชาวบ้านได้เยอะครับ
ที่นี่โรงงานผลิตเชื้อเพลิงชีวมวล ตำบลบงตัน อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ จะนำเศษไม้ใบไม้แห้งในป่า หญ้าสด วัชพืชต่างๆในพื้นที่เกษตร นำมาตากแดดให้แห้ง ต่อจากนั้นจะทำการเผาด้วยเตาเผาถ่านคาร์บอนพรมน้ำ เพื่อตรึงคาร์บอนให้อยู่ในถ่าน และนำไปผสมกับซิลิคอนผงในอัตราหนึ่งส่วนต่อหนึ่ง คลุกเคล้าให้เข้ากัน บรรจุใส่ถุงเป็นถ่านคาร์บอน ผสมซิลิคอนบำรุงดิน สามารถนำไปใช้โรยโคนต้นพืชได้ทุกชนิด ซึ่งปุ๋ยคาร์บอน ห้าสิบ กิโลกรัม หรือประมาณ หนึ่ง กระสอบ สามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ หนึ่ง ไร่ อีกทั้งยังนำไปจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั้งประเทศได้ ทดแทนปุ๋ยเคมี และสามารถลดปัญหาไฟป่า รวมทั้งฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า
ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีในการ เผาเกิดขึ้นถ้าไม่มีโรงงานรับซื้อเศษวัสดุเหลือใช้จากลำไยเนี่ยชาวบ้านก็จะไปเผานี่เพิ่งเริ่มได้แค่เดือนสองเดือนชาวบ้านก็ได้รับผลประโยชน์ ไม่ต้องเผามี มีรายได้เพิ่มขึ้นนี่เป็นนวัตกรรมที่ใหม่ที่ดีของโรงงานเกิดขึ้นในชุมชนของผมครับ
ปกติแล้วเศษกิ่งไม้พวกนี้อะค่ะเราก็จะไม่ อ่าทางชาวบ้านก็ไม่ได้ก่อรายได้อะไรใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากเกิดโรงงานนี้อะค่ะเขาได้นำเศษวัสดุเหล่านั้นน่ะค่ะมาขายให้กับที่โรงงานเราแล้วก็เราก็จะรับซื้อแทนที่จะปล่อยมันทิ้งไว้เสียเปล่าโดยการเผาแล้วก็ก่อมลพิษแล้วก็นำมาพัฒนาแล้วก็เพิ่มมูลค่าของเศษกิ่งไม้เหล่านั้นมาอัดแท่งค่ะเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งสามารถไปผลิตไฟฟ้าได้อย่างเงี้ยค่ะพิมมองว่าในระยะยาวปัญหาก็จะ ปัญหาฝุ่นควันหมอกควันไฟป่าพวกนี้ค่ะก็จะลดลงไปเรื่อยๆอากาศของเราก็จะบริสุทธิ์ขึ้นนักท่องเที่ยวก็จะกลับมาสร้างรายได้ให้กับจังหวัดอีกด้วยอะค่ะ
นับเป็นก้าวแรกของการนำไปสู่การพัฒนาความร่วมมือในการดำเนินการแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน โดยกอรมนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีบทบาทและหน้าที่สำคัญในการเชื่อม ประสานเพื่อให้เกิดบูรณาการการทำงานในทุกภาคส่วน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน นำไปสู่ความสงบสุข ร่มเย็นให้กับประชาชน ตลอดจนประเทศชาติอย่างมั่นคง กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่